ครับนักเรียนที่ถือทุกคนนะครับมองกล้องแล้วยิ้มสวยๆนะครับยิ้มสวยๆมาทำบุญมีความสุขนะครับมีความสุขกิจกรรมแห่งความสุขนะครับเพราะฉะนั้น
นี่ก็เป็นกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา
เราจะต้อง
นักเรียนก็มาถวายเทียนเข้าพรรษา
ดูดี
นี่ก็เป็นกิจกรรมของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคนองฮะ
พร้อมนะครับพระอาจารย์ครับ
นี่ก็เป็นกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา ของโรงเรียน
มองกล้องนะครับมองกล้อง
โรงเรียนประถม
คุณครู มารอยืนถ่ายจนกว่านักเรียนจะนิ่งนะครับอาจจะถึง6
วัดดาวคะนอง
โมงก็ได้ถ้าไม่นิ่งนะครับ
ได้
โอเคนะครับมองกล้องครับ
อาจารย์คุณครูและนักเรียนนะ
หนึ่ง
มา
ดีมากเลยครับดี
สอง
ถวายเทียน
ส
มากอีกรอบนึง
จำนำพรรษา
าม อีกรูปนะครับหนึ่งสอง สาม โอ้ย นั่งดีๆเลยลูก หนูสองคนนะนั่งไงอ่ะ มาร์ค
รู้สึกว่าทางซ้ายจะสวยกว่าทางขวานะครับ
มองกล้องครับ
แต่ถ้ายิ้มนะครับสวยเท่ากันหมดเลยนะครับ
มองกล้อง หนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ
พี่เตากดนี่หน่อย
กล้องครับหนึ่ง
ไม่รีบไปเร็วหน่อย อาจารย์บอกว่าไม่รีบแต่เร็วๆหน่อย
นะครับ นี่ครับกราบนิมนต์พระอาจารย์ครับ
ข้างหลังเลยแล้วกัน
วันนี้ก็ดีใจนะครับเป็นวันที่นัดหมายกันเลยว่าต้องมาครับ เป็นงานที่พลาดไม่ได้นะครับแห่เทียนโรงเรียน ที่จะมายังวัดกลางดาวคนองวัดดาวคนองประจำปีต้องมาทุกปีนะครับ
โรงเรียน
ไม่เรียกเข้ามาไม่บอกเข้ามานะครับ งานบุญนะครับงานบุญ
เทียนพรรษามา
นิมนต์ครับ
ถวายที่วัดกลางดาวคนอง ประจำปี 2568
หลวงพี่นิมนต์ด้วยนะครับหลวงพี่
เดี๋ยวมองกล้องนะครับ
พี่เตาแล้วไปเลย
เอาเลยหลวงพี่เอาเลย
พนมมือครับ
ถ่ายเลยไม่เป็นไร
เข้ากล้อง
เดี๋ยวผมถือให้มา
มองกล้องครับ
ไม่ใช่ลืมได้นอน
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวเราพระอาจารย์แป๊บนึง
ทั้งคู่นะครับ มองกล้องครับมองกล้อง หนึ่ง สอง สี่
ขอบคุณ
เหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลย
เอาโหยี่โหด้วยนะ เฟรม เฟรม เฟรม
นี่ก็แห่เทียนรอบพระอุโบสถนะ
ไปเสียงกลองไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าเรียนตีพร้อมเรียงกว่านี้นะครับเดี๋ยวพอจะรำด้วยนะครับ ไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ
นี่ก็เป็นกิจกรรมฮะแห่เทียนเข้าพรรษาของโรงเรียนวัดดาวคนองนะ ครับเป็นกิจกรรมของทุกปีครับมาร่วมกัน แห่เทียนเข้าพรรษาของทุกปีครับโรงเรียนวัดดาวคนอง นะ
เรียนวางเข้าไปข้างในดอกไม้วางผ่านหน้าได้นะครับ
เราก็จะไหว้พระรับศีลนะครับ ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ นะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ